สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับตูนช่อง pickytoon นะคะ วันนี้ตูนก็จะออกไปซูเปอร์มาร์เก็ตเหมือนเคยนะทุกคน ตูนกลับมาจากโรงเรียนและตูนจะออกไปซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ไปซื้อเนื้อไก่ว่าจะมาทำลูกชิ้นไก่นะคะ เพราะว่าอาทิตย์นี้หลานๆมากะจะให้เขาลองกินลูกชิ้นของไทยดูว่าเป็นยังไง เขาจะกินกันได้ไหมเดี๋ยวมาดูกันนะคะ โอเค เราก็ตากผ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากที่ตุนกลับมา ตุนปั่นผ้าไว้ก่อนที่จะไปซูเปอร์มาร์เก็ต ตุนตากผ้าเรียบร้อยแล้ว วันนี้ตุนจะทำลูกชิ้นไก่เนาะที่ตุนบอก ก็เลยนึกเมนูออกว่า อ๋อ มาทำก๋วยเตี๋ยวดีกว่า เพราะว่าสามีเป็นคนชอบกินพวกเส้นมากนะคะ ก็จะทำก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋น เดี๋ยวตัวพาสลูกชิ้นไก่อะตุนจะรอบนี้ตุนจะไม่ได้บอกวิธีการทำละเอียดนะ จะเป็นอีกวิดีโอหนึ่งนะคะ ทุกคนไม่งั้นมันจะยาวเกินไปแล้วว่า แล้วลูกชิ้นไก่จะมีจะมีให้หลานๆชิมด้วยเนาะ ก็ค่อนข้างยาว เดี๋ยวเรามาดูสมุนไพรที่เราจะใช้ในการตุ๋นเนื้อนะ เอาง่ายๆว่าเป็นสูตรตุนนะทุกคน ตุนใช้สมุนไพรเท่าที่ตุนมีเนาะ อาจจะไม่ได้เป๊ะนะ เพราะว่าอย่างเงี้ยตุนก็ขาดขาไป อันนี้เป็นตะไคร้นะคะ แล้วก็มีลูกผักชีป่น มีพริกไทยป่น แล้วก็ใบกระวาน ชา กระเทียมดอง แล้วก็อบเชยนะคะ อืม ที่ตุนใส่ชาเพราะว่าบางร้านเขาก็ใส่ชานะ แบบทุกคนลองเวลากินนะ ทุกคนจะได้กลิ่นแบบ มี มีคาเฟอีนนิดๆอ่ะ บางร้านนะ กระเทียมดอง แล้วก็ใส่ลงในถุงเลยนะคะ ปิดบรรจุเรามาเตรียมในส่วนของเนื้อกันนะคะ เนื้อที่มีติดเอ็นแล้วก็มีมัน แบบเนี้ยเวลาตุ๋นจะอร่อยมาก ก็หั่นเป็นชิ้นพอดีโอเค ตัวนี้ประมาณ สี่ร้อย กรัม สี่ร้อย กรัมได้นะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปต้มไปตุ๋นกันค่ะ ใส่เนื้อลงไปในกระทะนะคะ เนื้อตัวนี้น่าจะเป็นเนื้อพาร์ทเสือร้องไห้นะคะที่ตุนใช้ แล้วก็ตุนก็ใส่ซีอิ๊วขาวลงไป ห้า ช้อนโต๊ะ ใครจะใส่เกลือเพิ่มประมาณ หนึ่ง ช้อนชาก็ได้นะคะ ตุนใส่ตัวน้ำตาลไป สอง ช้อนโต๊ะนะคะทุกคน แล้วก็เพิ่มซีอิ๊วหวาน ใส่น้ำเข้าไปเพิ่มเพื่อทำการตุ๋น แล้วก็เราก็ใส่สมุนไพรลงไปนะคะ จากนั้นทำการตุ๋นเลยค่ะ อาหารเที่ยงของตูนนะคะ ก็เป็นส้มตำแล้วก็พะโล้ที่ตูนทำไว้เมื่อวานเนาะ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตไปกินก่อนนะทุกคน เดี๋ยวจะมาทำก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ลูกชิ้นต่อ โอเคค่ะ แอบมาตัดผักชีฝรั่งกับโหระพาเอาไว้กินกับก๋วยเตี๋ยวเรานะคะ กิจกรรมตูนก็ตอนเช้าเย็นแล้วเราต้องรดน้ำต้นไม้แล้วก็มีการบำรุง ถ้าตอนบำรุงตูนส่วนมากตูนจะบำรุงตอนเช้าไม่ก็ตอนเย็นนะคะ เป็นกิจกรรมปกติประจำวันตูนเลยนะคะ หลังจากผ่านไปหนึ่งชั่วโมงนะคะ เนื้อของเขาก็เปื่อย เปื่อยกำลังดีนะ ไม่ได้เปื่อยมาก ถ้าใครชอบเปื่อยมากก็ต้มประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่ง สองชั่วโมงได้นะคะ แต่สามีตูนเขาชอบแบบ ที่ไม่ได้เปื่อยมาก แต่ตูนเป็นคนชอบกินเปื่อยมากนะ ทุกคน ตูนก็จะเอาแค่พอประมาณนี้ ตูนเติมน้ำลงไปอีกประมาณหนึ่งลิตรนะคะ ตอนระหว่างต้ม เพราะว่าน้ำเขาเริ่มงวด ตูนก็เติมเขาเข้าไปนะคะ จากนั้นเดี๋ยวตูนก็จะตักเนื้อขึ้น ตักเนื้อขึ้นเลย ที่เราตักเนื้อขึ้นเพราะว่าเราไม่อยากให้เขาเปื่อยไปมากกว่านี้แล้วนะคะ โอเค ส่วนหนึ่งตุนก็จะเอาขึ้นอย่าง เอาขึ้นเก็บไว้นะ อีกส่วนหนึ่งตุนก็จะต้มต่อ เพราะว่าตุนชอบทานเปื่อยๆ เติมน้ำใส่ลงไปเพื่อเป็นน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเรานะคะ ชิมดูขาดรสชาติไหนก็เติมเอานะคะ ตักพวกไข่ออกด้วยนะคะ ทยอยตักไข่ออก เวลาเราจะกินเราก็ใส่ลูกชิ้นลงไปนะคะ ตัวนี้ลูกชิ้นไก่ตุนทำเอง เดี๋ยวดูวิดีโอการทำลูกชิ้นไก่อีกคลิปวิดีโอหนึ่งนะคะทุกคน อยากทำลูกชิ้นเนื้อแต่ว่าไอ้นี้ทำไปฝากหลานๆก็เลยทำเป็นลูกชิ้นไก่ก็แล้วกัน ง่ายดีสำหรับเด็กๆ น้ำเดือดแล้วตุนก็จะลวกตับนะคะ ใส่ทีละน้อยๆไม่เยอะสุกมากสุกน้อยแล้วแต่ชอบนะ แต่ตุนกินสุกมาก บางคนเปลี่ยนสีเท่านี้เขาก็ขึ้นเลยนะ แต่ตุนกินสุกอะ
ตักเสิร์ฟใส่ชาม ใส่ผักตามใจชอบ ตุนใส่ถั่วงอก แล้วก็บะหมี่ เส้นบะหมี่นะคะ จากนั้นก็ทำการตักเนื้อตุ๋นเราราดเลย ใส่มากใส่น้อยแล้วแต่ชอบเลยนะคะ อันนี้ทำเองก็ใส่จัดหนักไปเลยค่ะ ลูกชิ้น แล้วก็ใส่ตับ ตับก่อนที่ตุนจะหั่นตุนล้างด้วยแป้งมันก่อนนะคะ เพื่อล้างความคาวของเลือด จากนั้นเราก็จะใส่ผักชีฝรั่งเพื่อความหอม ใครจะปรุงรสตอนนี้ก็ได้นะคะ แต่ว่าสามีตุนเขาไม่ทานเผ็ด ตุนก็เอาเป็นรสธรรมชาติเลย แล้วก็ใส่หอมเจียวนะคะ ใส่กระเทียมเจียวก็ได้นะคะ
เมนูก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นของตุนก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตุนใช้หอมเจียวแทนตัวกระเทียมเจียวนะ เพราะกระเทียมตุนหมดทุกคน โอเคโดโซโอ้ยนิดเดียวเนี่ยนะ นิดเดียวนะอากู
Fly เยอะๆ
โหระพา นางชอบกินพวกอันนี้มากเลยนะ
Who is it?
Grasshopper.
ภาษาไทย
ตั๊กแตน นางชอบกินพวกสมุนไพร โอ้ยไม่มีเนี่ย ไม่มีเลือดอะ
อืม
blood
ไม่เอา
ไม่เอา
อืมอืมเป๊ะเป๊ะ
เผ็ดเหรอ
No. 美味しいですよ。 But I forgot real one taste.
We should go back to Thailand next year. River.
I like this.
อันนี้
อืม
ผักชีใบเลื่อย
ชีฝรั่ง
เนาะผักชีฝรั่งอันอันนี้ผักชีฝรั่ง English name I forgot. ตูนลืมชื่อภาษาอังกฤษของผักชีฝรั่งแล้วทุกคน ลืม เคยเขียนไว้อยู่แต่ลืม โอเค อร่อยไหมคะ
อืม美味しいよ。
โอชิโอ
うん。
เห็นไหม
แปดสิบห้าบาท
แปดสิบห้าบาท
ใช่ไหม
หรอ In Japan?
No, in Thai.
อืม ใช่ This amount. โอเค ถ้าชอบวิดีโอตุนรบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพี่ตูนด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ฝากกดปุ่มติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ตูนด้วยนะคะทุกคน ขอบคุณมากค่ะ Good luck!